ว้าวว้าวว้าวมันสุดยอดมาก บ้านพร้อมสวนมะม่วง ส้มโอ วิวภูเขาและ กังหันลม สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชม ไปชมบ้านพร้อมสวนมะม่วง ส้มโอ วิวเขาและ กังหันลม บนเนื้อที่ 20 ไร่ ในพื้นที่ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ท่านใดที่ไม่ติดธุระอะไร ยังไงอยากให้สละเวลามีค่าของท่านสักนิดหนึ่งนะครับมาดูว่าที่ดิน นะครับที่มีสวนมะม่วงหรือว่าจะมีส้มโอมีวิวเขาแล้วก็กังหันลมในวันนี้จะสวยมากน้อยเพียงใดไม่อยากให้พลาดจริงๆครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินในหมู่บ้าน มีเอกสารสิทธิ์เป็นที่ดินทำกินภบท.5 เนื้อที่ 20 ไร่ นอกเขตป่าไม้ สามารถครอบครองเปลี่ยนมือและทำกินได้ พร้อมบ้านสวนหนึ่งหลัง บ้านเลขที่ 101 หมู่ที่ 1 ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ที่ตรงนี้นะครับจะมีไฟฟ้าและมีเพื่อนบ้านพร้อม ระบบน้ำใช้ในบ้าน จะใช้น้ำจากบ่อบาดาล มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี มีระบบกรองน้ำอย่างดีถึง 4 ตัว มีปั๊มน้ำอัตโนมัติ 2 ตัว ท่านผู้ชมครับ ตัวบ้านจะประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง และมีระเบียงด้านหน้าบ้านสำหรับรับลมชมวิวนะครับ บ้านหลังนี้สร้างมาแล้วประมาณ 2 ปี สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2562 ตัวบ้านจะหันหน้าไปทางทิศเหนือ และด้านนอกบ้านจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องแยกจากตัวบ้าน มีกระท่อมริมน้ำสำหรับรับแขกหนึ่งหลัง และมีพื้นที่สำหรับกางเต็นท์ทำกิจกรรมแคมปิ้งด้วยครับ พื้นที่รอบๆจะมีวิวภูเขา 360 องศา สามารถมองเห็นกังหันลมได้ด้วย ภายในพื้นที่จะปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นไว้จำนวน 1,300 ต้น อายุประมาณ 3 ปีครึ่ง ปัจจุบันกำลังให้ผลผลิต สำหรับมะม่วงแก้วขมิ้นนี้ในปีที่ 4 ถึงปีที่ 5 หากดูแลดีๆ จะให้ผลผลิต 50 กิโลกรัมต่อต้น สามารถทำนอกฤดูได้ปีละ 2 ครั้ง ราคาหน้าสวน ในฤดูปกติจะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 10-15 บาท ถ้าเป็นนอกฤดูจะจำหน่ายอยู่ที่กิโลกรัมละ 20-25 บาท มีตลาดส่งต่างประเทศและจะมีพ่อค้ามารับถึงสวนด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ นอกจากมะม่วงแก้วขมิ้นจำนวน 1,300 ต้นแล้ว เจ้าของที่ดินยังได้ปลูกมะม่วงกิมหงหรือเขียวสามรสไว้ให้แล้วจำนวน 10 ต้น ปัจจุบันเริ่มมีผลผลิตแล้ว นอกจากนี้ยังมีส้มโอทับทิมสยาม ซึ่งทางเจ้าของได้ปลูกไว้ให้แล้วจำนวน 70 ต้น ว้าว สุดยอดจริงๆครับ ปัจจุบันอยู่ระหว่างเจริญเติบโตมีตลาดส่งต่างประเทศรองรับด้วยครับ และยังมีพื้นที่โล่งๆเหลือไว้สำหรับปลูกไม้ยืนต้น และไม้ผลอื่นๆ ตามต้องการได้เลยสำหรับระบบน้ำจะใช้สปริงเกอร์รดน้ำทั้งหมดทุกต้นครับ มีปั๊มสำหรับทำการเกษตรจำนวน 3 ตัว ขนาด 11 แรง 3 แรงและ 2 แรง มี timer สำหรับรดน้ำอัตโนมัติด้วย ภายในพื้นที่จะมีบ่อน้ำใหญ่ 2 บ่อ เนื้อที่ประมาณ 150 ตารางวา และ 200 ตารางวา สำหรับเก็บน้ำในช่วงฤดูฝน สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ได้ตลอดทั้งปี พื้นที่บริเวณนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่เคยท่วม อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลถึง 345 เมตร เนื่องจากเป็นพื้นที่ค่อนข้างสูงมาก ทำให้บริเวณนี้จะมีลมพัดแรงทั้งวัน บรรยากาศดีมากๆครับท่านผู้ชม ที่นี่ของเราจะอยู่ห่างจากถนนลาดยางเข้ามา 750 เมตร โดยจะเป็นถนนลูกรัง 300 เมตร และเป็นถนนดินอีก 450 เมตร จะมาถึงบ้าน ถนนทางเข้ากว้าง 5 เมตรตลอดเส้นทาง ห่างจากตลาดหนองน้ำใส โรงเรียนหนองน้ำใส สถานีอนามัยหนองน้ำใส และวิทโก้ซูเปอร์มาร์เก็ตสาขาหนองน้ำใสประมาณ 3.2 กิโลเมตร ห่างจากเทศบาลหนองน้ำใสมาประมาณ 4.5 กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอสีคิ้ว ตลาดสดเทศบาลสีคิ้ว และโรงพยาบาลสีคิ้วประมาณ 37 กิโลเมตร บ้านสวนหลังนี้จะอยู่ก่อนถึงตัวเมืองโคราชประมาณ 80 กิโลเมตร กรณีเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 200 กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของต้องการขายยกแปลงในราคา 4,650,000 บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจบ้านสวนเนื้อที่ 20 ไร่หลังนี้ ขออนุญาตแนะนำให้มาดูและถ้าถูกใจ ให้วางมัดจำหรือทำสัญญาซื้อขายก่อนวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับ เนื่องจากในวันที่ 1 มีนาคมนี้ จะมีคนมาดูและมีโอกาสสูงที่จะซื้อ เนื่องจากได้มาดูแล้ว 1 ครั้ง แปลงนี้ใครไวใครได้นะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและนัดชมบ้านสวนหลังนี้ได้ ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน 0814133164 เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น ให้เห็นความสวยงามของที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินพร้อมแล้วจะพาไปชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
เดี๋ยวเรามาดูบ้านสวนหลังนี้กันนะครับ ด้านหน้านะครับ บริเวณนี้จะเป็นทางเข้ามายัง ตัวบ้านนะครับ ตามเสาไฟฟ้าเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาจากถนนลาดยางนะครับ จะเป็นถนนลูกรังนะครับ แล้วก็จะเป็นถนนดินลักษณะแบบนี้นะครับ จากถนนลาดยางนะครับ เข้ามาอีกประมาณ750 เมตรนะครับ จะมาถึงถนนดินนะครับ ถนนกว้างประมาณ5 เมตรนะครับสำหรับถนนดินบริเวณนี้นะครับ มีแนวเขตที่ดินนะครับ ชัดเจนนะครับ วิวภูเขาวิวกังหันลมนะครับ บริเวณนี้สามารถมองเห็นวิวกังหันลมได้ด้วยนะครับ วันที่เราถ่ายทำวันนี้นะครับ ฝนเพิ่งตกใหม่ๆนะครับ พื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ บ้านสวนหลังนี้เนื้อที่ 20 ไร่นะครับ แนวเขตที่ดินนะครับ ตามแนวรั้วบริเวณนี้เลยนะครับ ดูภาพถ่ายมุมสูงประกอบได้ เป็นบ้านพร้อมสวนผลไม้นะครับ ที่ทางเจ้าของได้ปลูกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินระบบน้ำระบบไฟไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวบ้านจะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ แนวเขตจะอยู่บริเวณแนวต้นกล้วยนะครับ บริเวณนี้นะครับ ตรงเข้าไปข้างในเลยนะครับ ไปจนถึงสวนมะม่วงนะครับ ด้านนี้จะมีถนนนะครับ เป็นถนนในที่ดินของเรานะครับ ที่ทางเจ้าของได้ทำไว้นะครับ เพื่อ ขับรถนะครับ หรือปั่นจักรยานนะครับ ไปยังสวนมะม่วงได้นะครับ สวนมะม่วงด้านในนะครับ จะปลูกไว้ประมาณ 1,300 ต้นนะครับ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ด้านนี้จะเป็นบ่อปลานะครับ เป็นสระน้ำนะครับ ใช้เก็บน้ำในช่วงฤดูฝนนะครับเอามาใช้ในช่วงฤดูแล้งนะครับ มีปั๊มหอยโข่ง2ตัวนะครับขนาด2แรงและ3แรงนะครับ อยู่ใน ที่เก็บนะครับ แล้วก็จะมี โรงเรือนสำหรับ เพาะเห็ดด้วยนะครับเมื่อก่อนนี้ใช้เป็นที่เพาะเห็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบริเวณภายในตัวบ้านก่อนนะครับหลังจากนั้นผมจะพาเดินชม ภายในสวนมะม่วงบ้างนะครับ สวนมะม่วงสวน ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ท่านใดที่ต้องการปลูกเพิ่มเติมนะครับบริเวณนี้จะมี พื้นที่ว่างๆนะครับมาปลูกผลไม้อื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ เป็นถนนที่อยู่ในที่ดินของเรานะครับไปยังสวนมะม่วงไปยังสวนส้มโอได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณ ภายในตัวบ้านบ้างนะครับ นี่นะครับคือลักษณะของ ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับบ้านหลังนี้นะครับบ้านเลขที่101นะครับตัวบ้านหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ สร้างมาแล้วประมาณ2ปีนะครับ สร้างมาเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ ประกอบไปด้วย1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นระเบียงนะครับสำหรับนั่งรับลมเย็นๆนะครับบริเวณนี้ ใช้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ วิวภูเขานะครับ เขาพริกเขากระโดนนะครับ มองเห็นวิวกังหันลมด้วยนะครับบริเวณนี้ ใช้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้จะเป็น บริเวณระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับ มีห้องน้ำนะครับ แยกไว้ต่างหากด้วยนะครับ ด้านในก็จะมีห้องน้ำนะครับที่อยู่ ภายในบ้านด้วยนะครับ ด้านนี้จะเป็น สวนมะม่วงนะครับเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ บริเวณนี้จะ ปลูกไว้ประมาณ 1,300 ต้นนะครับ อายุประมาณ3 ปีครึ่งนะครับ ด้านนี้จะเป็นส้มโอทับทิมสยามนะครับ กำลังปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมด้านในนะครับ ด้านในตัวบ้านนะครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ วันนี้คุณพี่เจ้าของบ้านนะครับพาเรา ดูด้านในนะครับ อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับบ้านสวนหลังนี้นะครับ ด้านนี้จะเป็น ห้องครัวนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะดูทีละห้องนะครับ ด้านนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ปิดมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับสำหรับเดินลงไป ห้องน้ำนะครับและห้องครัวนะครับที่อยู่ด้านล่างนะครับด้านหลังของตัวบ้าน บริเวณนี้จะมีลมพัดแรงทั้งวันนะครับบรรยากาศดีมากนะครับ มากางเต็นท์มาทำเป็นแคมปิ้งได้นะครับบริเวณนี้ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำแยกต่างหากนะครับอยู่บริเวณด้านข้าง นี่นะครับคือห้องครัวนะครับ มีหน้าต่างเปิดออกไปนะครับบริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังโซนนี้นะครับจะมี ส้มโอทับทิมสยามนะครับ ด้านบนจะมองเห็นวิวภูเขาได้สวยงามนะครับ ด้านนี้จะมีประตูนะครับออกไปยัง ด้านนอกนะครับด้านหลังของตัวบ้านนะครับ นี่นะครับคือส้มโอทับทิมสยามนะครับ แล้วก็จะเป็นสวนมะม่วงแก้วขมิ้นทั้งหมดเลยนะครับ 1,300 ต้นนะครับอายุประมาณ3 ปีครึ่งนะครับ
กิมหง10 ต้น
แล้วก็จะมีมะม่วงกิมหงนะครับมีประมาณ10 ต้นนะครับกำลัง ติดลูกอยู่นะครับ แนวเขตที่ดินนะครับ ตามภาพถ่ายมุมสูงของเราเลยนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด20 ไร่นะครับ ไม่ขาดแน่นอนนะครับสามารถใช้แอปพลิเคชันลิงนะครับในการคำนวณเนื้อที่ได้เลยนะครับ มาอยู่บริเวณนี้นะครับสามารถมาเก็บผลผลิตนะครับต่อจากทางเจ้าของเดิมได้นะครับ ซื้อที่ดินแปลงนี้ไว้สามารถที่จะ มีรายได้นะครับทันทีเลยนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีนะครับได้ทั้งวิวภูเขานะครับ ได้ทั้งคลองน้ำได้ทั้งกังหันนะครับมีสวนผลไม้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ครบทั้งหมดเลยนะครับบริเวณนี้ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองน้ำใสหมู่ที่1นะครับ ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ เอกสารเป็นภบท.5นะครับเป็นที่ดินทำกินนะครับไม่ได้อยู่ในเขตป่าไม้นะครับ สามารถมา ครอบครองทำประโยชน์ได้นะครับ บริเวณนี้จะมี
กระท่อมไว้รับ
กระท่อมไว้รับแขกด้วยนะครับ
นี่ตั้งแคมปิ้งกันเมื่อวาน
แล้วก็จะมี
กางเต็นท์
ที่กางเต็นท์นะครับจุดกางเต็นท์บริเวณนี้นะครับ เมื่อวานนี้มีเพื่อนๆนะครับมา แคมปิ้งบริเวณนี้ด้วยนะครับ มีจุดกางเต็นท์นะครับบรรยากาศดีมากนะครับบริเวณนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะครับ สระน้ำเนื้อที่ประมาณ150 ตารางวานะครับ ลึกประมาณ3 เมตรนะครับ เลี้ยงปลานะครับบริเวณนี้นะครับ เป็นจุดกางเต็นท์นะครับ มีปลานะครับ เจ้าของบ้านนะครับได้ปล่อยปลาไว้ประมาณ 2,000 ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปชมบริเวณสวนมะม่วงที่อยู่ ฝั่งโน้นเลยนะครับ
เขาชอบปลูกแบบ ที่สวนตรงนี้
ท่านใดที่ต้องการปลูกเป็นทุเรียนนะครับ ปลูกผลไม้อื่นๆ ก็สามารถปลูกได้นะครับ มีพื้นที่ว่างๆอยู่นะครับ หรือจะมาเลี้ยงสัตว์เพิ่มเติมก็ได้นะครับ บริเวณนี้ จุดนี้จะเป็นเนินนะครับ บริเวณนี้นะสามารถที่จะนำผลไม้นะครับ มาปลูกเพิ่มเติมได้
บ่อนี้สำหรับมะม่วง
บ่อนี้นะครับจะใช้สูบน้ำนะครับลดมะม่วงนะครับ จำนวน 1,300 ต้นนะครับ
ของอันนี้ที่ว่างประมาณเกือบ
พื้นที่บริเวณนี้นะครับ จะเป็นที่ว่างๆนะครับ ท่านใดที่จะมา สร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มเติมนะครับ หรือจะทำเป็นสวนผลไม้อย่างอื่นเพิ่มก็ได้นะครับ
เป็นเนิน
ด้านนี้จะเป็นเนินดินนะครับ สูงมากนะครับ ไม่ต้องถมดินเพิ่มนะครับ
ประมาณ2 งาน
จะมาทำเป็นสวนผลไม้หรือจะทำเป็น รีสอร์ทเล็ก ๆ ก็ได้นะครับ มองเห็นวิวภูเขานะครับ ชัดเจนสวยงามนะครับ
นี่ลงผักกูดนะคะ แม่ค้าให้ปลูกนะ
นี่นะครับคือสวนมะม่วงของเรานะครับ
ถนนนี่มาจากทางโน้นนะคะ
นี่นะครับมีถนนนะครับ เชื่อมระหว่าง อยู่ตรงกลางระหว่างมะม่วงนะครับ สองสวนนะครับ
ทุกโซนมีถนน
จะมีถนน
ที่มาจากนี้ด้วย
เชื่อมมาจากด้านหน้าบ้านนะครับ ถนนบริเวณนี้นะครับ จะอยู่บริเวณแนวเขตที่ดินนะครับ แปลงที่ดินของเราจะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ตัวบ้านก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือเช่นเดียวกัน มีไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ บริเวณนี้ นี่นะครับคือถนนนะครับ ถนนที่เลี้ยวเข้ามาบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ
ไม่ต้องผ่านบ้าน
ไม่ต้องเข้าตัวบ้านนะครับ เลี้ยวขวาเข้ามาบริเวณนี้ได้เลยนะครับ สำหรับสวนมะม่วงนะครับ
น่าจะเยอะ
นี่นะครับคือสวนมะม่วงนะครับ ปลูกไว้ประมาณ3 ปีครึ่งนะครับ เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ ปัจจุบันกำลัง ติดผลนะครับ มาเก็บเกี่ยวผลผลิตต่อจากทางเจ้าของได้นะครับ เดินน้ำระบบสปริงเกอร์นะครับในสวน สปริงเกอร์มีทุกต้นเลยนะครับนี่นะครับกำลัง ติดลูกนะครับทั้งหมดเลย ท่านใดที่ต้องการมาดูแลต่อนะครับ ต้องการที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับ แปลงนี้เจ้าของได้ทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ มาตัดหญ้าใส่ปุ๋ยนะครับ มาปลูกเพิ่มเติมนะครับ บริเวณที่ว่างๆนะครับ จะมาปลูกเพิ่มเติม ทำเป็นสวนป่านะครับ หรือจะทำเป็น สวนทุเรียนเพิ่มเติมก็ได้นะครับ บริเวณนี้สามารถปลูกทุเรียนได้ รายละเอียดอื่นๆนะครับ สามารถดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับ แนวเขตที่ดินต่างๆนะครับ แหล่งนี้แนวเขตที่ดินชัดเจนนะครับ สามารถใช้แอปพลิเคชันนะครับในการ คำนวณเนื้อที่นะครับ จากดาวเทียมได้เลยนะครับ ผมจะพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ จะเป็น ในส่วนของสวนมะม่วงนะครับ ทั้งหมดเลย
มีตัดหญ้าไว้ไม่ต้องขึ้น
ทำเป็นที่ปั่นจักรยานรอบสวนก็ได้นะครับ บริเวณนี้
ที่สองที่พักผ่อนขึ้น
อยู่ห่างจากตลาดมาเพียง 3.2 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ตลาดหนองน้ำใสนะครับ จะมีห้างวิทโก้ด้วยนะครับ ห่างจากนี้ไปประมาณ 3.2 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะมี โรงเรียนหนองน้ำใสนะครับ สถานีอนามัยก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 3.2 กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับ ธนาคารก็จะอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่บริเวณตลาดนะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครมาเพียง 200 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ถนนมิตรภาพนะครับ จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณ 17 กิโลเมตร บริเวณเรือนจำคลองไผ่นะครับเลี้ยวเข้ามาด้านซ้ายได้เลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ